สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Aero Tales The World นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็น Open World เอ็ม เอ็ม โอ ที่ไม่มีระบบ auto ทุกท่านต้องเล่นเองนะครับอาจจะเป็นเกมที่หลายๆคนตามหาเนาะแต่ว่าตัวกราฟิกนะครับจะเป็นสไตล์ย้อนยุคหน่อยค่อนข้างคลาสสิกเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศในเกมกันครับทีนี้ท่านผู้ชมครับอยู่หน้าเซิร์ฟเวอร์นะครับเราต้องทำการสมัครเกมก่อนเนาะสมัครง่ายๆนะครับใช้อีเมลแล้วก็ username นะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านแค่นั้นแหละนะครับสมัครเรียบร้อยแล้วก็ทำการล็อกอินปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูพวกอาชีพภายในเกมนี้กันนะผู้ชมครับ มันจะเป็นแบบคลาสสิกแบบจ๋าๆเลยนะ มี สอง ฝ่ายเนาะ ฝ่ายที่เป็นตัวดีนะครับฮีโร่ แล้วก็ฝ่ายที่เป็น villain นะครับ ตัวร้ายเนาะ เราไม่เล่นตัวดีอยู่แล้วนะครับ นี่ ในส่วนของคลาสอาชีพนะครับ ก็จะมี Warrior นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวอาชีพอะไรวะ ซามูไร เออ เฮ้ย มีซามูไรด้วยว่ะ Archer ท่านผู้ชมครับ Ranger Wizard นะครับ หมดแล้วป่ะ Witch แล้วก็ Warrior นะครับ เดี๋ยวเล่นซามูไรดีกว่าซามูไรสาวท่านผู้ชมครับ เหมือนมันจะ fix ตัวละครมานะ เออ เลือกได้แค่ผู้ชายกับผู้หญิงที่เป็นอาชีพนั้นๆเลยนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับ ตัวกราฟิกอย่างที่บอกไปมันค่อนข้างย้อนยุคหน่อยนะครับ ใครที่ต้องการความคลาสสิกนะ ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ ตัวเกมไม่มีระบบ auto นะ เห็นมีคนบอกว่ามีระบบดีลของด้วยนี่ไม่แน่ใจนะครับ ในส่วนของตัวระบบการดิวคงดิวของนะครับ ผม skip ด้านขวาล่างเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ มาแล้วท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นตัวบรรยากาศกราฟิกในเกมนะครับ อย่างที่บอกไปมันค่อนข้างย้อนยุคหน่อยนะ นี่ อ่ะมุมกล้องเราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับอ่ะซูมได้ประมาณนี้นะ เหมือนซูมมันจะไวไปนะครับ ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ กราฟิกย้อนยุคแบบประมาณอ่ะสัก สิบยี่สิบ ปีที่แล้วอะไรแบบนี้เนาะ วิธีการเล่นนะครับ มันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ ให้เราเดินไปที่ quest เนาะ เนี่ยเรามาคุยนะครับ เขาก็จะแนะนำในส่วนของตัวภารกิจวิธีการรับ quest เนาะ แล้วก็รับ quest แบบนี้ท่านผู้ชมครับ นี่รับ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราดูบนหัวลูกศรนะครับ ว่าจัดการ monster อะไรหรืออะไรแบบนี้ ถ้ามันมีบอกนะ ไม่มีบอกก็ดู quest ด้านขวามือนะครับ อันนี้จะเป็นเล่นเองนะครับ แทบจะไม่มี auto ช่วยเหลือเลยมั้ง นี่ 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 มาครับ นี่ครับ ใครต้องการเกมคลาสสิกนะ เกมนี้น่าสนใจมากๆเลยท่านผู้ชมครับ จัดการ monster ห้าตัวครับ นี่ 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 ซามูไรเหรอ นี่ นี่ อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะผ่านภารกิจเนาะ ฟึบฟึบฟึบ เรียบร้อยครับผม เราเราไปส่ง quest เนาะ เวลาที่เรารับภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปส่ง quest แบบนี้เลยนะครับ เหมือน เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปนะครับ กราฟิกย้อนยุคมากนะ เออ นะคุยครับ
Hey, what's up?
ทำการอ่า quest ใช่ไหม แล้วก็รับรับของนะครับ มีการอัพ status ด้วยนะครับ Strength Dex แล้วก็ Int นะครับ แน่นอนนะครับ เราเล่นสมุไรเราลง จริงๆ ลง Dex ก็ได้นะ เราเน้น Strength ไปก่อนนะครับ เอาตีแรงๆไปก่อน เออ ลง Strength หมดเลย โอเค
Hey, what's up?
คุยกันมี quest เพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้ามี quest เพิ่มเติมก็กดรับ quest เนาะ แล้วก็จะมีหัวลูกศรบนจอนะครับผมให้เราเดินภารกิจอะไรแบบนี้นะ คอยสังเกตนะ ถ้ามันมีลูกศรขึ้นนะครับ มันจะย้ายจุดนะครับท่านผู้ชมครับ เออ โอเคไหม แล้วแต่ท่านผู้ชมจะคิดนะ ในส่วนของใครที่ไม่ติดเรื่องกราฟิกนะครับ ผมว่าเกมที่ไม่มี auto แบบนี้มีแค่ลูกศรช่วยบอกแนะนำอะไรแบบนี้ก็โอเคนะครับ ใครที่กำลังหาแนวแนวนี้อยู่นะ โอเคครับ เข้าประตูมิติน่าจะส่งเราไปที่เมืองนะครับ ตามสไตล์เกมนี้นะครับ ช่วงแรกก็อยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ส่งเรานะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปอยู่ในเมืองกันแล้วท่านผู้ชมครับ มาในเมืองกันแล้วนะครับ เราก็เดินตามลูกศรอย่างเดียวเลยนะ มีการ dash ด้วยนะ กระโดดแล้วก็ dash กระโดดแล้วก็ dash นี่ครับ โอเค นี่ไปแบบนี้เลย ฟึบฟึบนี่เราก็กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ลูกศร เอ้ย ถึงแล้วนี่ว่ะ เลยเลยเลย นี่ครับ
Hello, hello.
อ่า รับภารกิจนะครับ ตัว quest เนาะ นี่ เลเวลขึ้นแล้วนะครับ ตื่นเต้นไหมล่ะ <laughs> ไปภารกิจถัดไปนะครับ ช่วงแรกมันจะเป็นเหมือนการเขาเรียกอะไร ภารกิจแนะนำ เอ็น พี ซี ในเมืองต่างๆนะครับ เราก็คอยเดินนะครับ มันมีวิ่งเร็วกว่านี้ไหม การ dash แบบนี้ท่านผู้ชมครับ โอเค ขึ้นมา โห ย้อนแบบสมัยที่ผมยังเด็กๆเลยนะ กราฟิกสไตล์นี้นะครับ ก็โอเคอยู่แหละ สำหรับใครที่ต้องการเล่นอ่ะ
Everything has a price.
อ่ะ ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น อ่า
Everything has a price.
ร้านขายของเนาะ ขายพวกอาวุธบริเวณด้านขวามือนะครับ ถ้าเรามีเงินเนาะ ก็พวกธนู พวกอะไรแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ทำการรับ quest จาก
Everything has a price.
ตัวนี้ต่อนะครับ เพื่อจะไปในส่วนของตัวภารกิจถัดไปเลยนะผู้ชมครับ โอ้โห มีม้าด้วยนะ ว้าว อ่ะ อันนี้
Glad to see you, Wanderer.
รับ quest ครับ อยากรู้ว่าร้าน เขาขายอะไรก็กดดูได้นะครับ
Glad to see you, Wanderer.
อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดเกราะต่างๆเนาะ อยู่ในร้านนี้เลยนะครับ แล้วก็รับ quest ต่อจากตัวเดิมนะครับ
Glad to see you, Wanderer.
ไปคุยกันต่อใน quest ภารกิจถัดไปนะ มันให้เราวิ่งในเมืองนะในช่วงแรกนะ ไม่ต้องคิดมากนะครับท่านผู้ชม <laughs> เออ วิ่งในเมืองอย่างเดียวเลย ฟึบ โอเค ทำการวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ นะ ฟึบ เฮ้ย หลงทางหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราอ้อมนะครับ เราต้องอ้อมตัวตึกหน่อย โอเค เอ็ม พี ซี มันจะอยู่บริเวณด้านหน้าเมืองไง แล้วเราวิ่งไปด้านหลังได้ยังไง ฟึบ เสียเวลาเลยใช่ไหมท่านผู้ชม โอเคครับ ใช่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไหม
どういたしまして。
อ่า ไม่ใช่นะครับ ต้องไปอีกเนาะ โห ไกลแท้ว่า ไกลแท้ว่า ต้องออกไปนอกเมืองด้วยท่านผู้ชมครับ <laughs> สำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนาะ ไกลแบบจัดๆเลย โอเคครับ teleport ออกมานอกเมืองก็วิ่งไปต่อนะครับ เฮ้ย บรรยากาศก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องจัดๆเลย กราฟิกไม่ได้โหดนะ <laughs> พอเล่นได้ โอเคครับ มาที่ตัวแคมป์ตรงนี้ใช่ไหม น่าจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่นะครับ หัวแดงซะขนาดนั้นนะผู้ชมครับ ให้มาคุยกับเขานะครับ ในภารกิจตรงนี้ โอเค
Hi, I have a job for you.
คุยครับ นี่ level up นะครับ อ่า ลง strength ไปสอง แล้วก็ลง int เฮ้ย int ไม่ลงดิ ลบไม่ได้แล้ว ลบได้ปะ เออ ช่างมัน <laughs> อัพไปแล้ว โอ้ my god มือไวไปหน่อย อ่ะ ภารกิจต่อไปมันจะเป็นภารกิจในส่วนของการ จัดการ monster หรือเปล่า เออ จัดการ monster น่าจะเป็น monster แถวๆนี้แล้วท่านผู้ชมครับ ไหนล่ะ นี่ไง ดูชื่อ monster ได้เลยนะครับ ด้านขวาบนเนาะ ย้อนถึงเล่นไอ้พวกเกมโยกังสมัยก่อนเลยดูชื่อ monster ตามหา monster เอ้ย อารมณ์ได้อยู่นะ นี่ครับ นะ ได้แล้วหนึ่งครับ มาจัดการกันต่อ อืม อืม นี่แน่ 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 นี่ครับ ก็รูปแบบการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ใครสนใจก็ลองดูกันได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวระบบอื่นๆนะครับ Inventory สามารถโยนของลงไปบริเวณด้าน ด้านล่างได้ไหม drop ได้ไหม drop ของ เนี่ยมัน drop ของได้ผมว่าน่าจะดีลกันได้เนาะ โยนของให้กันอ่ะ เออ น่าจะได้นะ คิดว่านะ มีระบบเพื่อน มีระบบ skill นะครับ ที่ค่อยๆปลดล็อกต่างๆตามเลเวลเนาะ ประมาณสักเลเวลห้านะครับ มี guild นะครับ มี quest อ่า อื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ในส่วนของโปรไฟล์ก็จะมีแค่การอัพ status นะครับ ไม่ได้เยอะมากเนาะ แล้วก็ ตัว setting นะครับ ปรับกราฟิกเป็น High นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคมือถือแต่ละท่านเลยนะครับ ว่าไหวแค่ไหนเนาะ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ High อ่า เสียงไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ผมปิดแค่เสียงดนตรีเท่านั้นเองเนาะ เออ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ ใครสนใจเกมนี้ก็ลองดูได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ